ข่าวเล่าเรื่องสปาย เดอะพรีเมียร์นิวส์วิเคราะห์เกมของคู่แอสตัน วิลล่า vs นิวคาสเซิ่ลพร้อมความเห็นเชิงลึกให้คนอ่านได้เห็นภาพชัดเจน เกมนี้เรียกได้ว่าน่าจับตามองสุดๆ เพราะนิวคาสเซิ่ลต้องเจอสถานการณ์ยากลำบาก หลังอิซัคดาวยิงตัวเก่งประกาศชัดเจนว่าจะไม่เล่นให้สโมสรอีกต่อไปทำให้เกมรุกของสาลิกาดงค่อนข้างขาดความคม แถมบอร์ดสโมสรยังมีแรงกดดันจากสื่อและแฟนบอลอีกด้วย ทั้งฝั่งแอสตันวิลล่าภายใต้การคุมทีมของมาเรสกาดูเข้าที่เข้าทางมาก มีความลงตัวทั้งแผงกลางและกองหน้า วัตกินส์พร้อมวิ่งสอด แม็คกินน์คุมเกม ดิยาบี้สับไหลเชื่อมเกม และได้เล่นในบ้านยิ่งเป็นจุดได้เปรียบสำคัญทำให้วิลล่าได้เปรียบเรื่องแรงจูงใจและความมั่นใจ ถ้ามองแท็กติก สาลิกาดงต้องเน้นตั้งเกมรุกจากแดนกลาง พยายามประคองบอลแล้วหาช่องให้กองหน้าอื่นอย่างกอร์ดอน บาร์นส์ขึ้นมาจบสกอร์ แต่ด้วยการขาดตัวที่เด็ดอิซัค โอกาสที่จะเจาะแนวรับวิลล่าแบบตรงๆ อาจยากขึ้น มุมมองเชิงยุทธวิธี เกมนี้ถือว่าวิลล่าได้เปรียบเล็กน้อย ถ้าเปิดเกมเร็วได้ประตูนำก่อน นิวคาสเซิ่ลอาจถูกบีบให้เสียบอลแล้วต้องแก้เกมในพื้นที่จำกัด แต่ถ้านิวคาสเซิ่ลตั้งเกมรับแน่นและรอจังหวะสวนกลับ ยังพอมีลุ้นแบ่งแต้ม สรุปความเห็น The Premier News มองว่า แม้สาลิกาดงยังเป็นทีมใหญ่ แต่สถานการณ์ตอนนี้ชี้ชัดว่า เกมนี้อาจตกเป็นของเจ้าถิ่นมากกว่า แอสตัน วิลล่า สองหนึ่ง นิวคาสเซิล และถ้าอิซัคยังยืนยันไม่เล่นต่อไป ความยากลำบากของนิวคาสเซิ่ลอาจยาวไปอีกหลายสัปดาห์ อย่าลืมร่วมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง The Premier News นะครับ ท่านที่กดติดตามขอให้หล่อให้สวยเฮงเฮงปังปัง